สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกกลัว ว่า Bitcoin นะครับอาจจะตกลงไปได้อีก อย่างแรกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมาสังเกตกราฟ Bitcoin ตอนนี้กันนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับตอนเนี้ยนะครับเราทำทรงเป็น bear flag แล้วตรงเนี้ยนะครับเราก็ทำทรงเป็น bear flag สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเวลามันทำ bear flag อย่างนี้นะครับจะเกิดการตกลงมาถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin นะครับสามารถเบรกทะลุเส้นนี้มาได้ ตอนนี้ก็เช่นกันถ้าราคา Bitcoin นะครับสามารถเบรกทะลุแล้วไม่สามารถยืนได้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ Bitcoin จะตกลงไปอีกนะครับ อย่างต่อมานะครับคือการที่ผมดู RSI ประกอบไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาดู RSI นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะตกทุกครั้งนะครับ RSI เราเนี่ยจะชนเส้นสีเหลืองตรงนี้เห็นไหม นี่นะครับเส้นตรงนี้เนาะ ชนแล้วก็ดีดชนแล้วก็ดีดนะครับ พอมันหักทะลุลงมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการตกลงมาอีก 40%นะครับ จากราคาตรงนี้ตกลงมา 40%แล้วตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ ที่ RSI นะครับ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันทะลุลงมาปุ๊บ มันตกลงมาอีก 40%ตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆมาถามผมเนี่ย เราเนี่ยทำทรงเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเราตกลงมาแล้ว แล้วตอนเนี้ยนะครับ ถ้าผมมาวัดคือเราตกลงมาแล้ว 18%นะครับ ถ้าผมวัดตกไปอีก 40%จะราคาเท่าไหร่ ตกลงไปอีก 40%ราคาบิตคอยน์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ดอลลาร์พอดี โอเค อันเนี้ยสองอย่างเนี้ยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมกลัว จะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับโบรกเกอร์ BitGet นะครับ BitGet ได้ติดต่อมาขอเป็นสปอนเซอร์นะครับ BitGet นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่เหมาะกับสำหรับคนที่ต้องการเล่น Copy Trade นะครับ หรือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเทรดนั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่จะมาเล่นแบบ Copy Trade เนี่ยนะครับ คุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าคนที่คุณไป Copy เนี่ยเขาได้นะครับ คุณก็ได้ ถ้าเขาเสียคุณก็เสียเหมือนกันนะครับ และมีโปรโมชั่นจาก BitGet นะครับสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ จะได้สิทธิพิเศษมากกว่าการสมัครด้วยตัวเองนะครับ เพื่อนๆมาดูกราฟตรงนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เราไม่เคยมีแท่งแดงแท่งไหนที่สามารถกลืนกินแท่งเขียวได้เลยเห็นไหมครับ แท่งนี้ก็เล็กกว่าแท่งเขียว แท่งนี้ก็เล็กกว่าแท่งเขียว แท่งแดงนะครับก็น้อยกว่าแท่งเขียวเห็นไหมครับ แต่ทุกครั้งที่เราขึ้นเนี่ยเราจะมีแท่งเขียวที่ใหญ่กว่าแท่งแดงเห็นไหมครับ ตอนนี้เนาะตอนนี้นะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่า bullish engulfing แต่ทีนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดคือ เรานะครับมีแท่งสีแดงนะครับที่มากลืนกินแท่งเขียวเป็นแท่งแรกตั้งแต่มีบิตคอยน์มานะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของการเกิด bearish engulfing หรือก็คือการที่จะเป็นการตกได้ในระยะยาว ก็ต้องค่อนข้างระวังนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมกลัวว่า Bitcoin เนี่ยถ้ามันทำทรงแบบเนี้ยมันอันตรายนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาสังเกตนะครับของปี 2018 นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ตอนที่ Bitcoin เนี่ยโดนเทลงมาหนักๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราทำทรง pattern แบบนี้เลยนะครับ คือเป็นแบบนี้ถูกไหม นะครับขึ้นไปแล้วก็โดนตบลงมานะครับทีนี้นะครับเราก็ทำอีกรอบหนึ่งเห็นไหม นะครับแล้วเราก็โดนตบลงมาทะลุลงมาแต่ถ้าเพื่อนๆมาสังเกตกันดีๆเนี่ย คือราคาบิตคอยน์นะครับมันไม่ได้ตกตามไปด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าตัวเหล่านี้ที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมกลัวแต่สิ่งที่ยืนยันนะครับว่าบิตคอยน์เนี่ยจะขึ้นในระยะยาวเนี่ยมีอีกมากกว่านี้นะครับซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปเนี่ยสำหรับผมนะครับมีมากกว่าที่จะลงไปอีกแต่ถามว่ามันสามารถลงไปต่ำกว่าราคาวันนี้ได้ไหมแน่นอนครับมันสามารถลงไปต่ำกว่านี้ได้นะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับปลายทางเนี่ยผมก็ยังมองว่าตรงแถวเนี้ยนะครับยังเป็นบริเวณต่ำสุดที่ผมคิดว่ามันจะเล่นอยู่แถวนี้เราก็จะไปเจอปลายทางกันข้างบนอยู่ดีนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะถามว่าซื้อบิตคอยน์ตอนเนี้ยดีไหมนะครับผมต้องย้อนกลับไปถามเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ราคาแถวนี้ตอนปี 2014 นะครับแล้วเพื่อนๆย้อนกลับมามองตอนปี 2018 เพื่อนๆคิดว่าการซื้อราคาแถวเนี้ยน่าเกลียดไหมตอนนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าราคามันอยู่แถวนี้แล้วอีก 5 ปีราคามันไปอยู่ตรงแถวนี้เพื่อนๆมองย้อนกลับมาเพื่อนๆถามว่าราคาตรงเนี้ยน่าเกลียดไหมนะครับก็ชั่งใจดูนะครับว่าเราจะตัดสินใจยังไงนะครับผมก็มาให้เพื่อนๆดูทั้งแง่ดีและแง่ร้ายนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับและใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับหรือว่าสนใจเข้าห้องซิกนะครับก็ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับผมเอาไว้บอกจุดเข้าออกนะครับทุกไม้ที่ผมเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future นะครับจะบอกทุกไม้จุดเข้าจุดออกตรงไหนควรระวังนะครับส่วนคลิปสอนนะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเรียนรู้นะครับก็จะมีคลิปสอน basic นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับการตีแนวรับแนวต้านการตี Fibo นะครับก็จะเป็นพวกเบื้องต้นนะครับแต่ advance เนี่ยนะครับจะเป็นการดูในภาพระยะยาวเราควรจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นมากที่สุดเราจะดูยังไงว่าจุดไหนคือจุดต่ำสุดจุดไหนคือจุดสูงสุดเราควรจะเข้าตรงไหนเราควรจะออกตรงไหนในระยะยาวก็จะเป็นการสอนคนละแบบกันเลยนะครับใครคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับแบบไหนก็ติดต่อมาขอซื้อได้เลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.